โอเคครับผมสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ ก็กลับมาพบกับบูมอีกแล้วในช่องกระบะกับบูมนะครับ ที่จะมารีวิวรถกระบะทุกประเภทให้พี่ๆได้รับชมกันครับผมมีทุกแบรนด์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยครับ วันนี้ก็อยู่กับเจ้าตัว Toyota Revo นะครับ สองจุดแปด จี รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม พี่ๆท่านไหนนะครับ อยากจับจองเป็นเจ้าของนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ครับผม คันนี้ได้ตัว Carry Boy มาแล้วเรียบร้อยเป็น สี่ ประตูนะครับ ขับสนุกสนุกเกียร์ออโต้ครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูกันแบบรวดเร็วนะ สั้นๆสำหรับคันนี้ คันนี้ก็ได้แคมเปญพิเศษด้วยนะครับ รถโดนใจ เลขไมล์น้อยครับผมใช้งานน้อย ผ่านการตรวจสภาพมาครบทุกจุด ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นไปแค่ สองจุดห้าเก้า เท่านั้นครับผม อันนี้ทะเบียนสวยๆนะ ห้าเจ็ดศูนย์ จำง่ายครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับ ได้มาเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อย มาพร้อมกับ Daytime Running Light ครับผม โคมไฟใสๆ ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีตำหนิครับ แล้วก็ได้ไฟตัดหมอกมาแล้วด้วย ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ทุกอย่างนะครับผม กระจังหน้าเป็นตัวโครเมียมครับผมสองเส้น แล้วก็มีโลโก้โตโยต้า ไม่มีสนิมเกาะครับผม ด้านล่างก็เป็นช่องระบายอากาศนะครับ เป็นตัว Piano Black สวยแบบนี้ อันนี้คือสภาพหล่อๆเลยครับผม ไม่ต้องเก็บอะไรเพิ่มแล้ว รถไม่ได้ใช้งานหนักนะครับ ผ่านการตรวจสภาพมาเรียบร้อย ได้ตัวดอกเบี้ยพิเศษด้วย สองจุดห้าเก้า ครับ นี่ครับ ได้มาเป็นแม็กอลลอยเดิมๆจากโรงงานแม็กหกรูครับผม แล้วก็รัดมาด้วยยาง Firestone นะครับ ยางปีใหม่ ดอกยางยังอยู่ครบๆครับ ใช้งานกันได้อีกยาวๆแน่นอน นี่ครับ ให้ดูซุ้มล้อนิดนึง ช่วงล่าง เบ้าโช้ค ไม่มีสนิมเกาะแม้แต่นิดเดียวครับผม โช้คเดิมๆจากโรงงานนะครับ อันนี้เป็นสี silver ด้วยสวยๆเลย บันไดขึ้นเป็นสีดำนะครับผม สีดำเข้ม ดำด้าน ตัดกับสีของตัวรถ กระจกมองข้างเป็นปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ เรียบร้อย มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่ติดมาให้ครับ เป็นสีโครเมียมนะครับสำหรับตัวกระจก ถือว่าหรูหราขึ้นมาอีกระดับ นี่ครับ ให้ดูผิวพรรณแล้วก็สัดส่วนรอยต่อนะ สัดส่วนโค้งเว้าไม่มีตำหนิเลยครับ อันนี้ก็ได้มาเป็นตัว Carry Boy แล้วเรียบร้อยสำหรับพี่ๆที่จะเก็บของเก็บสัมภาระนะครับ หรือเอารถไปวิ่งใช้งานก็อันนี้เรามีมาให้แล้วเรียบร้อยครับผม และด้านบนก็ยังมีราวเหล็กนะครับ ที่สามารถติดแหลกได้อีก แข็งแรงทนทานแน่นอนครับผม อันนี้คือรถเดิมจริงๆเลยนะครับ ไม่มีการตัดต่อตัดแต่งทางเรารับประกันครับผม โคมไฟท้ายครับ โคมไฟใสๆไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยมีมาให้แล้วเรียบร้อย โลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบครับผม มือเปิดก็เป็นตัวโครเมียมเช่นเดียวกันครับ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนติดกับสปอยเลอร์ครับผม นี่ครับ ให้ดูด้านหลังมีไล่ฝ้ามาแล้วเรียบร้อย ตัวแคลรี่บอยนี่ก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับผม แต่ถ้าพี่ๆไม่ต้องการหรือว่าอยากจะเอาออก ผมก็สามารถถอดออกให้ได้ครับ ให้ดูกันที่ช่วงล่างกันสักหน่อยดีกว่า ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างเดิมๆ ล้ออะไหล่ยังใหม่ๆอยู่ครับผม แล้วก็ไม่มีการสนิมเกาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของเพลาหรือว่าชิ้นส่วนต่างๆของตัวรถครับ อุปกรณ์เครื่องมือมีมาให้ครบๆแล้วเรียบร้อย มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง นี่ครับ ห้องโดยสารมีแอร์แถวหลังมาให้แล้ว เด่นๆเลย ไม่ร้อนแน่นอนครับผม ปรับระดับกันได้ปกติเลยนั่นเป็นเบาะหนังนะครับ สี สีครีม แต่ว่าสีเข้ม นี่มีที่พักแขน ที่วางแก้ว อันนี้ก็ถือว่าฟังก์ชันเยอะนะสำหรับรถกระบะครับผม พอได้รถเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยนะ ผ่านการตรวจสภาพแล้วทุกจุด สภาพคือเดิมๆ ไม่มีการช้ำแน่นอนครับผม ใช้งานน้อยๆ ไม่ได้ขนของหนักนะครับ รู้สึกคันนี้จะเป็นรถปลดประจำการมานะครับผม ที่มีการ maintenance กันตามระยะ นี่มือเปิดประตูเป็นโครเมียมครับผม แล้วก็มีปุ่มล็อกมาให้แล้วเรียบร้อย แผงประตูนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นสีดำครับ ตัดกับสีครีมนะ แล้วก็มีกระจกปรับไฟฟ้า สี่ออโต้เลยครับผม พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ สามารถ control เสียงควบคุมเสียงได้ครับผม แล้วก็รับสายโทรศัพท์เข้าออกได้ และพิเศษมากคันนี้มี cruise control มาด้วยเป็นระบบล็อกความเร็วนะครับสำหรับพี่ๆที่จะเดินทางไกลนะ ก็สามารถล็อกความเร็วไว้ได้ จะได้ไม่ขับรถไม่เมื่อยนะครับผม Eco Mode Power Mode ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยคันนี้เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดครับ เบาะคู่หน้าปรับพับไฟฟ้าครับผม ปรับได้หลายระดับ ปรับได้ตามสรีระของร่างกายเลย เป็นเบาะหนังสีครีมแบบนี้ สวยๆเลยครับผม ขับสบายแน่นอนคันนี้ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้ดูสักเล็กน้อยปึ๊บโอเคครับ ภายในห้องโดยสารก็กลิ่นหอมมากนะ สภาพยังใหม่ๆเอี่ยมๆอยู่เลยนี่ครับหน้าปัดเรือนไมล์ได้มาเป็นสองหลุมนะครับผมอันนี้เลขไมล์อยู่ที่แสนสี่เท่านั้น ไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็สำหรับรถปีสองพันสิบเจ็ดเลขไมล์แสนสี่นี่ก็คือโอเคนะครับผมใช้งานไม่ได้หนักรถไม่มีช้ำแน่นอนทางเรารับประกันนะครับเรื่องโครงสร้างไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อตัดแต่งน้ำท่วมไม่มีแน่นอนครับผมรับประกันได้เลยถ้าตรวจพบนะว่าตัวกลับไมล์กอไมล์อะไรเงี้ยนำรถกลับมารับเงินสดกลับบ้านได้เลยครับผมเรารับประกันจริงๆนะนี่ได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด สตาร์ททีเดียวติดเลยแบบนี้คอนโซลตรงกลางนะครับผมมีจอมาให้สามารถ touch screen ได้ตามปกติปิดก่อนจะโดนลิขสิทธิ์นะครับผมนี่ครับ touch screen ได้ปกตินะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธเสียบ ยู เอส บี เปิดเพลงกันฟังเพราะๆได้เองได้มาเป็นระบบออโต้แล้วนะครับผมอันนี้พิเศษมากได้เป็นระบบแบบขับเคลื่อนสี่ล้อได้ด้วยนี่ สามารถหมุนปรับตรงนี้ได้เลย สำหรับพี่ๆที่จะใช้งานนะครับแบบขึ้นเขาลงห้วยเงี้ยก็ปรับมาเป็นขับสี่ก็ได้ หรือว่าไม่ได้ใช้งานหนักใช้งานแค่ในเมืองใช้งานครอบครัวก็ปรับเป็นขับสองปกติครับผม พิเศษมากๆนะ เกียร์ออโต้ขับสบายๆแอร์เย็นเพียงพอครับไม่ไม่ไม่มีปัญหาเลยดีกว่าคันนี้ไม่ต้องเก็บอะไรเพิ่มเติมด้วย โอเคครับ เดี๋ยวผม มาสรุปราคาให้ฟังกันด้านหน้าครับขอหามุมสวยๆสักครู่หนึ่ง แอร์เย็นมากไม่อยากลงเลย ปุ๊บ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะมาสรุปราคาให้ฟังกันคร่าวๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Toyota Revo นะครับ สองจุดแปด จี รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อเลขไมล์แค่แสนนิดๆราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น พี่ๆท่านไหนสนใจจับจองเป็นเจ้าของนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ได้เลยครับผม และก่อนไปนะครับก็ขอฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์กดติดตามแล้วก็อยากให้ผมรีวิวรถคันไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างเยอะๆ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม